สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เครื่องบินฝึกเทรนเนอร์นะครับ เอาไว้ฝึกบินในร่มนะครับ อันนี้นะครับมีเป็นตัวต้นแบบมาจาก oldfogey นะครับ จากช่อง Flight Test นะครับ เป็นเครื่องบิน3ช่องนะครับ สร้างง่ายๆนะครับ ใช้โฟมซื้อโฟมอัดแผ่นหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ สเปคนะครับก็มอเตอร์นะครับ2212ทั่วไปครับ จาก ABC นะครับ ใบนะครับ slow fly นะครับ ใบ 10 นะครับ ใบ 8 ก็ได้นะครับ บินได้นะครับ speed 30 แอมป์นะครับ ย้อยมาทางนี้เลยนะครับขี้เกียจไม่ต้องเปิดมากนะครับ ประมาณนี้สเปคนะครับ จากนี่ถึงนี่นะครับ ก็ปีก 80 เซนนะครับ แบ่ง 20 20 20 20 นะครับ แล้วก็แหงนขึ้นมาสัก3 20 องศานะครับ มุมเปิดประมาณ 3 องศานะครับ ถ้าวัดจากตรงนี้นะฮะลากเป็นสามเหลี่ยมนะครับ มุมเปิดปีกประมาณ 3 องศานะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ elevator นะครับกับ rudder ก็ใหญ่ๆหน่อยนะครับลำตัวยาวประมาณสักนะครับ 60 เซนนะครับ ตัดความยาวตามนั่นเลย ตอนนี้หัวเยินนิดหน่อยไปหน่อยนะครับ อันนี้ลำนี้ผมใช้ฝึกบินนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนฝึกบินบินดีนะครับ วันนี้ใช้นะครับแบต 900 นะครับรีโมทที่ใช้นะครับก็ FlySky ปกตินะครับ เปิดรีโมทนะครับ เช็คแบตกัน 8.2 นะครับ โอเคใช้ได้ทำช่องใส่แบตตรงนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราบินง่ายๆนะครับไม่ยากมากลองดูครับ ก่อนบินทุกครั้งนะครับ เช็คนะครับ อันนี้เช็ค level rudder เอานะฮะเพราะว่าบิน3ช่องง่ายๆนะครับ มุมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าโรงเรียนผมนะครับเนี่ยหน้าที่แค่นี้เองนะครับ สนามบาสในสนามบาสนะครับ up down ซ้ายขวานะครับเครื่องยนต์นะครับ ลองดูฮะเป็นไงครับบินช้าๆ slow slow นะครับอันนี้ผมใช้กล้อง GoPro คาดไว้กับหัวนะครับ เห็นไหมฮะเกาะอากาศดีมากครับ อันนี้มันบินกันจนเยินแล้วนะฮะ ดูเหมือนลูกปืนจะแตกไปแล้วนะครับ เป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะทน ทายาทระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลงจอด landing ให้ดูนะครับ take off ได้นะครับ ปกติเลย ระยะ take off สั้นมาก stun ได้นิดหน่อย อ๋อ ปีกนะครับ ก็มีการดามด้วยคาร์บอนนะครับ 3 มิล นะครับ บินกันใกล้ๆในร่มนะครับ อันนี้ผม หันกล้องไปด้วย โอเค ประมาณนี้แนะนำนะครับ ชึบ นะครับ จอด ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะลองบินนะครับ ก็ มาลองดูได้นะครับ สวัสดีครับ